รัฐบาลไทยไม่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับทั้งบนและล่าง
ครับทั้งบนทั้งล่างตัวตรง รับนี่มี รับบนนี่มีอยู่สองตัว สองเออสองตัวเนาะ
ดับนะคะ อันนี้คือ
รับให้เน้นไปทางหน่วยสิบ อันร้อยนี่ยังบ่ทัน
ติดตัวนี้นั่น
อ่าเอาเน้นไปทางหน่วยสิบ
ไม่ต้องซื้อ
สองตัวนี้ไม่ต้องซื้อ ไม่น่าลงทุนนะนะ
จ้าเด็กบน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บัดนี้
เอา
บัดนี้ อัน
อันพอเอาดับพอ
เอาเอาเอาเลขดับก่อน
เอาสูตรดับบานนี้
ชุดดับ
ต่อไปชุดดับนะคะ รัฐบาลไทยชุดดับสิบไม่ใช่หนึ่งตุลาคม
ดับเล่างวดที่ผ่านมาก็ เอาอยู่
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
แม่น
ผ่านผ่านพอผ่าน
ถือว่าโอเคอยู่
เอาพอเริ่มต้นเลยพอเงยหน้ามาบอก เอฟ ซี นะคะ มีตัวใดแน่ดับ
รับนี่มี รับบนนี่มีอยู่สองตัว สองเออสองตัวเนาะ
ดับนะคะ อันนี้คือ
รับบนมีหนึ่ง กับแปด
อันนี้คือดับ
ดับบนหนึ่งกับแปด
ครับ
ดับสิบหน่วย
ดับบนดับทุกหลัก
เอาทุกหลักเลยบอกว่า
โอ้
ดับทุกหลัก
นะครับรับดับทุกหลักบนล่างเฮ้ยบนเนี่ยนี่บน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 เกี่ยวกับล่าง อันนี้บน
หนึ่งกับแปดนี่
หนึ่งกับแปดนี่ดับ
ดับบน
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 หน่วยสิบ
ก็ไอเน้นไปทางหน่วยสิบ
อ๋อ
ไอเน้นไปทางหน่วยสิบ อันร้อยนี่ยังบ่ทันได้
อันที่ ซื้อติดตัวนี้นั่น
อ่าเอาเน้นไปทางหน่วยสิบ
ไม่ต้องซื้อ
สองตัวนี้ไม่ต้องซื้อ ไม่น่าลงทุนอ่ะนะ
จ้าเด็กบน
อันนี้คือดับบนเนาะ หน่วยสิบ แล้วก็ ดับล่างนี่คือ ดับล่างมี สี่
ดับเอาอยู่
สี่กับศูนย์ครับ
ดับล่างสี่กับศูนย์
ดับล่างสี่กับศูนย์
บนตัวใดกับตัวใดก็พ่อบาง เขียนบ่ท่าน
บนมีหนึ่งกับแปด
ดับบนหน่วยสิบ
ดับบนหน่วยสิบ
หนึ่งกับแปด
แล้วก็ศูนย์กับ สี่กับศูนย์ดับล่าง
ดับล่าง
สี่กับศูนย์ดับล่าง
เอาบานี้พ่อมาเว้าบอก เอฟ ซี ในจ่าบานนี่เฮ็ดแล้วมันบ่ เอาบอกเว้าบอก เอฟ ซี เลยค่ะว่าดับตัวใดดับตัวใดแน่บนล่างจังใดแน่ค่ะ ว่าเงยหน้าบอก เอฟ ซี เด้อ
นะ
มาบ้านนี้
เอาตามหลักสูตรเนาะ
จ้า
เอาตามหลักสูตร เลขดับบนนี่มีสองตัวแล้วก็มีหนึ่งกับแปดนี่ละ อ่า หน่วยสิบ ไปเน้นทั้งที่หน่วยกับสิบ หนึ่งกับแปดเด้อดับบนเด้อ สำหรับดักเอ่อล่างนี่ก็คือสี่กับศูนย์
ดับ
คิดว่าไม่มานะมันเป็นมันเป็นมันติดดำหมดเลยอ่ะ
อืม
สำหรับชุดนี้
สี่กับศูนย์ดับล่าง
แต่ว่า
สี่กับศูนย์รับล่าง รับถึงสองหลักอ่ะล่ะ
<coughs>
สองตัว
แต่ว่ากองสลากเพิ่นก็บ่มีตัวดับคือเฮาดอกเนาะ
เขียนให้มันชัดเจนดับ
กับบ่มีแล้วล่ะเพิ่นก็เต็มคือเก่า
<laughs> เออแล้วแต่
แต่ว่า
เอฟซี
อ่ะ แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อ
อืม
ก็ มันก็เป็นแค่เพียงแนวทางให้เท่านั้นเนาะทางเลือก
จ้า
สรุปก็คือดับบน สิบหน่วยหนึ่งกับแปด ดับล่าง สี่กับศูนย์
อืม
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะของพ่อบางนะคะสูตรดับเอาอยู่ ดับสนิทอย่าคิดลงทุนว่าสันพนว่า
ดับบนหนึ่งกับแปด ดับหน่วยสิบ
ครับผม สี่กับศูนย์เออ
ถูกปะ
ดับละ
ค่ะ
สี่ศูนย์ เอาบาท เอา เก็บเก็บหน้าจอไว้
อันนี้เลขดับเด้อจ้า อันนี้เลขดับนะคะ
แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่ง
ดับเด้อพี่น้องดับนี่
ไว้ทำไม
อันนี้ดับ
ดับ
ห้ามลงทุน
ดับ ดับสนิทอย่าคิดลงทุนนะคะดับสิบหน่วยบนคือหนึ่งกับแปด ดับล่างคือสี่กับศูนย์นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่อยู่ก็คงจะเห็นอยู่นะคะสำหรับพ่อบางนะคะวันนี้เป็นงวดที่สองนะคะ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะขึ้นมานิ่งๆนะจ๊ะ
ดับเอาอยู่เด้อเอฟซี
ขึ้นมาตรงนี้นะจ๊ะ
เห็นแล้วเนาะ
ดับ บนล่าง
ดับสนิทอย่าคิดซื้อนะคะพี่น้องถ้าติดนี่นี่
อย่าซื้อ
อย่าซื้อตัดออกไป
ในชุดเต็มพ่อ
ไม่น่าลงทุนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
ดับ
เลขดับ
เอาท้ายภาพนิ่งดับก่อน
อืมดับ นี่คือดับชุดเต็ม
เรียกบ่น่าลงทุน
ดับชุดเต็มมีทั้งบนและล่างพี่น้องนี่ดับบน
นี่เฮาก็สิได้ซื้อง่ายพร้อมเนาะ
คือ หนึ่งกับแปดดับล่างคือสี่กับศูนย์
อืม โอ้ติดเลขข่อยหมดเลย
นะครับผมนี่นะครับ ดับบนหนึ่งกับแปดดับล่างสี่กับศูนย์อืมเสียงบ่มีแล้วค่อย
อันนี้
<coughs> ศูนย์นี่ไว้
ก็สูตรไปสูตรมันล่ะเนาะ
จ้า
สูตรเพิ่นก็คือสูตรเพิ่นล่ะสูตรนอกก็คือสูตรนอกก็
แม่น
แต่ว่าสูตรของพ่อบางนี่เอาอยู่
ก็เอาอยู่มาตลอดอยู่
จ้า
บ่ทันได้ผิดจักเที่ยบ่
ก็ยังบ่ทันได้ผิดยังบ่ทันได้ผิดหรอก
อืม
เอางวดแรกมาทายทำงวดอัน
อ่ะ
วันที่สิบหกกันยากับผ่าน
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ได้ล่ะพ่อ
นี่คือชุดดับ นี่คือชุดดับพี่น้อง
อ่ะ
ดับบนดับล่าง
ชุดดับนะครับบานนี้มีดับแล้วก็ต้องมีซื้อบานนี้อยู่ไสพ่ออันซื้อมีบ่อันที่ลงทุน
อันซื้ออยู่หันละเปิดอยู่หนานั่นละพ่อเปิดขึ้น
อืม ให้เพิ่นได้บ่ได้
ปิ้น
ได้ล่ะ
สับสนคือมีแตาดับแท้ไว้ผู้หนึ่ง
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
ใส่อันสิให้
แน่นแน่น
นี่นี่ชุดลงทุนบานนี้
ซื้อที่
ชุดเต็ม
อ่ะชุดลงทุน
นี่
ชุดเต็ม
นี่คือชุดเต็ม
ชุดลงทุน
นะครับ
แต่ว่าชุดเต็มบ่แม่นชุดคัด
ว่าเป็นชุดคัดเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดเต็มนี่
อืม
เป็นชุดเต็มบนล่างก็
อืมพูด
คือ มีเก้าหาง
ครับผม
บนก็เก้า ล่างก็เก้า
นี่คือชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
อ่าว่าอยากให้กลับหรอกล่ะ ตามที่ ที่ตามหลักมันนี่ละเอ้าผ
คูรับ
้มากลับผู้หรือว่าผู้ว่ามั่นใจเป็นได้ก็ ก็มากลับคือเก่าหั่นล่ะ
ต้องกลับละประหยัดงบ
ครับ
กันทุน
กันทุนไว้
กันทุนไว้เด้อ เอฟ ซี
แต่ว่าก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับผม
เอาให้เลือกเอาผู้ที่มีตัวเลขในใจแล้วก็คัดคัดเอา
ครับ
คัดคัดมึงอ่ะนะพิจารณามึงอ่ะละ
<coughs> บ้านนี้เปลี่ยนไปหาดับก็บัดนี้
พ่อบาง
อยู่ อยู่ในคลิปนี้มีทั้งเด่นและดับ
ครับ
เด่นกับดับ
มี
เอาพ่อเปลี่ยนไปหาดับเนี่ยบ้านนี้
อืม
ขึ้นไปหาดับอ่ะ
ปีนไปปีนมา
ครับ ครับนี่
แต่ว่ายังไงก็ต้องรอ
อืม ต้องรอประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่นี่คือชุดดับพี่น้อง
ชุดเน้น
อยู่ในคลิปนี้มีทั้งดับและเด่น
เอา จอให้ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะ
ครับเอายี่สิบแปดฟัน
อ่ะวันที่ยี่สิบแปดพอ
วันที่ยี่สิบแปด
ธงแล้วนะครับ
นัดแล้ว
เอานัดวันที่ยี่สิบแปดกันเนาะ
ฟันธงวันที่ยี่สิบแปด
กสิได้ ชุดเน้นแล้วก็จับสามตัว
ได้หมดเลย ครับ
คือมือนั่นเนาะพ่อ
ครับครับ เอานัดวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
มันจะได้
จะ
ซ้ำนี้
รวมๆไว้สรุป
ได้เตรียมโตวเตรียมพร้อมกัน
ซ้ำนี้ก็บ่ได้ฮ้อน
อันนี้คือชุดดับ
นี่คือชุดดับชุดดับ
ดับสนิทอย่าคิดซื้อ
ฟังเลยไปเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพ่อเดี๋ยวอีกจัก จักวิสองวิจักสิบวิสดเสียวบนอต่ำเล่า
บ่อ่า
พ่อสำหรับแนวทางพ่อวันที่หนึ่งตุลาคม
ตามล่างตามล่าง
นี่กลับบ่พ่อ
บ่ได้กลับเด้อ ไว้
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะครับตัวตรงนะครับ
ทั้ง ไม่ต้องกลับทั้งบนและล่าง
ครับทั้งบนทั้งล่าง ตัวตรง